โอ้โห โอ้ยแซ่บ โอ้ยแซ่บ มาอีกแล้ว โอ้ยกลัว โอ้ยแซ่บ โอ้ยกลัว โอ้ยแซ่บ โอ้ โอ้ย เดี๋ยวก่อน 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 โอ้ย แม่ ไอ้ยุง ไอ้ยุงเวร ไอ้ยุงเวร โอ้ย หลบเก่งจังเลย นี่นะ สุดท้ายเอ็งก็หลงกลข้า ไอ้ยุงเวร ฮ่าฮ่าละ
ก็แค่ยุงตัวเดียวทำไมต้องสะใจขนาดนั้นด้วยอะ
อ้าว แกไม่รู้หรอกเหรอ ว่าการที่เราตบยุงที่มันกัดเราได้เนี่ย มันสะใจที่สุดแล้วนะ
และอย่างน้าเหงาล่ะ สะใจเกินไปหรือเปล่า
แกก็อาจจะเวอร์นิดหน่อย แต่ก็ยังดีกว่าพวกเรานะ เพราะแกไม่ได้ยุ่งเรื่องชาวบ้านไง เออ
เฮ้ยลุง ดูดิ โคตรสวยเลยอะ
ไม่กลัวเหรอ เขาบอกว่าถ้าชี้ลุงนิ้วจะกุ้นนะ
นี่นายอย่ามาไร้สาระกับฉันหน่อยเลยนะ
ก็เขาบอกกันมาอย่างนี้นี่นา ถ้าไม่อยากนิ้วกุ้นต้องเอานิ้วจิ้มตูดนะ
เฮ้ย ฉันไม่อยากคุยกับคนไร้สาระอย่างนายละ
หืม อ้าว แล้วเอานิ้วจิ้มตูดตัวเองทำไมล่ะน่ะ โถ่เอ้ย
ลอยลอยกระทง เงินอยู่ในกระทง เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย โอ้โหย นี่ก็มี เป็นลมดีกว่า เออ
นี่ ฉันจะทำยังไงกับเธอดี ฉันโดนคนตัดทุกปีเลยนะ เพื่อจะเอามาไหว้เธอเนี่ย มันเจ็บนะรู้ไหม หนอยจริงๆนะ เธอต้องมาขอขมาฉันที่สุดเลยรู้หรือไม่ ที่เธอเติบโตมาได้เนี่ยก็เพราะน้ำอย่างฉันเนี่ยนั่นแหละ ถ้าไม่ได้ฉันนะ ป่านนี้เธอก็คงเหี่ยวแห้งไปเลยยะ ไม่ได้เติบโตมาจะมีเครือกล้วยงามๆอย่างนี้หรอก อ๋อ นี่จะมาทวงบุญคุณกันเหรอ แล้วนั่นจะรีบขึ้นกระทงไปไหนล่ะฮะ มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน หนีเหรอ นี่นะ
โอ้ย แล้วฉันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ แค่มาเก็บเงินในกระทง ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ไปเจอปลาดุกกำลังใกล้ตาย สงสารจึงเก็บเอามาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร คอยเตรียมฟืนและคอยเตรียมไฟ กระเทียมพริกไทยและกระทะ เป็นกังวลว่าแมวจะกินก็เลยกินแมวซะก่อน เฮ้ย ไม่ใช่ เอาใหม่ เป็นกังวลว่าแมวจะกินก็เลยทำใจทุกอย่าง แต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจ น่าเสียดายเขาต้องตาย ด้วยก้างปลาติดคอ อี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 